เอาละครับก็ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนใน หัวข้อใหญ่ที่1เนาะก็คือเรื่อง อัตราเร็วเสียงนะครับผมสัญลักษณ์แทนตัว v นะครับผม โอเค ก็สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับ จากเรื่องการเคลื่อนที่ใช่ไหมก็จะเป็น v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมครับผมจากเรื่องการเคลื่อนที่เนาะแล้วคราวนี้ก็ มาเรื่องคลื่นใช่ไหม v เท่ากับ f lambda ถูกต้องไหมครับเรื่องคลื่นน้ำอะเนาะ คราวนี้ f คือความถี่ใช่ไหม แล้วคราวนี้ f เนี่ยเป็นส่วนกลับของ คาบเพราะฉะนั้น f อยู่บนคาบจะอยู่ ข้างล่างเพราะฉะนั้น มันก็เลยแปลงสูตรได้มาเป็น สูตรนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็จะมีค่าเท่ากับ v เท่ากับ lambda ส่วนด้วยคาบนั่นเอง แนะนำสูตรคร่าวๆก่อนเนาะ แล้วคราวนี้ เจ้าตัวอัตราเร็วเสียงนะครับก็คือ แป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> เจ้าตัวอัตราเร็วเสียงเนี่ยนะครับ move ในตัวกลางหรือเคลื่อนที่ ในตัวกลาง คราวนี้ การที่ เสียงเนี่ย จะเคลื่อนที่ ถ้าเคลื่อนที่แบบว่าเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างของแข็งของเหลวแล้วก็ แก๊สในที่นี้ก็คือให้เป็นอากาศนะครับผม ถ้าเสียงเดินทางแข่งกัน ในของแข็งจะ เคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะครับผม รองลงมาก็จะเป็น ของเหลว ท้ายที่สุดเลยก็ ในอากาศเด็กๆเคยแบบว่า เอานิ้วไป ดีดเหล็กไหม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรทำนะครับเพราะว่าเราจะเจ็บนิ้วนะแต่ว่า <coughs> น้ำลายติดคอ แต่ว่าอะไรนะ พอเวลาพอดีดปุ๊บใช่ป่ะเอานิ้วไปดีดเหล็ก มันจะแบบดัง กึ้งอะไรแบบนี้มันเสียงมันจะแบบว่า มันจะดีอ่ะเอาเป็นว่า รู้ไปเป็นความรู้เสริมแล้วกันเนาะว่า เสียงเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ ในของแข็งได้เร็วที่สุดนะครับผม ข้อนี้เคยออกข้อสอบ แบบว่า ข้อสอบคัดเลือกแบบว่าคุณครูด้วยนะ ครูเคยไปสอบเข้าแบบว่าหลายที่เนาะ ก็เจอข้อนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ หวานหมูเลย แล้วก็ ถ้าเสียงเนี่ยนะครับผมเคลื่อนที่ในอากาศเนาะมาหัวข้อนี้แล้วเนาะ ความเร็วของเสียงในอากาศ จะแปรผันตรงอันนี้คือสัญลักษณ์แปรผันตรงนะครับผม โอเค จะแปรผันตรงตามอุณหภูมิมันหมายความว่าถ้าอุณหภูมิยิ่งสูงนะครับผม ความเร็วของเสียงก็จะยิ่งมากนะครับผมและสูตรที่ใช้ในการ หาความเร็วเสียง ก็คือสูตรนี้ในกรณีที่เขาให้อุณหภูมิมานะ เพราะฉะนั้น สูตรก็คือ v เท่ากับ331บวก 0.6 แล้วก็คูณด้วย t ตัวนี้คือ อุณหภูมิมันก็คือ เซลเซียสนะครับผม โอเคเนาะคราวนี้ถ้าจะเทียบเซลเซียสกับเคลวินก็คือ 0 องศามีค่าเท่ากับ273 เคลวินเนาะเพราะฉะนั้น ก็ประมาณนั้นแหละ เรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะกับการแปลงเคลวินเป็นองศาองศาเป็นเคลวินนะครับผม เพราะฉะนั้นสรุปอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิด เขาให้อุณหภูมิมาแล้วเขาต้องการหาความเร็วเสียงเราจะใช้สูตรนี้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้อุณหภูมิมา เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับผมข้อแรก อย่างเช่นข้อที่1ตัวอย่างที่1เนาะ ขณะที่อุณหภูมิ15องศานะครับโอ้โหหนาวมากๆนะ จงหาอัตราเร็วของ เสียงณ ขณะนั้นนะครับผม เมื่อเขาให้องศามาเนาะ ก็ใช้สูตรที่มันมีองศานะครับ v เท่ากับ331บวก 0.6 คูณ t นะครับผม โอเค เราก็ มาแทนค่าเนาะ แทน t เป็น15เพราะมันคืออุณหภูมิในหน่วยเซลเซียสแล้วเนาะไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น เด็กๆก็เอา 0.6 ไปคูณ15คูณทศนิยมคูณเป็นเปล่า จำได้ไหมเดี๋ยวคูณให้ดูนะครับผม โอเคเหมือนสอนเด็กป .4 เลยนะครับ จำได้ไหมว่าครูบอกว่าให้เอา ตัวเลขปกติคูณกันเลย ให้เอา15คูณ6ไปเลยเนาะจำได้ไหม ครูสอนบ่อยมากนะ คราวนี้5คูณ6เป็น30ใส่3ใส่0ทด3 6คูณ1เป็น6แล้วก็บวกตัวทด3เป็น9คราวนี้ เราได้90แต่ว่า ไอตัวเลขของเราอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันใช่6ไหมมันไม่ใช่6นะครับมันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ต้องใส่เป็นทศนิยม1ตำแหน่งด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ทำให้มันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็จะได้9นั่นเองนะนี่ โอเคเนาะถ้าตรงนี้เป็น2ตำแหน่งเราก็คูณปกติเลยเพียงแต่ว่าคำตอบของเราเนี่ย ก็จะทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็แค่นั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นได้9เนาะเพราะฉะนั้น331บวก9ก็ได้340เพราะฉะนั้น ที่อุณหภูมิ15องศาความเร็วเสียงจะมีค่าเท่ากับ340เมตรต่อ วินาทีนะครับผม ง่ายๆต่อไป ว้าว โจทย์ยาวแท้ โอ้ โอเค มาเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะครับผม ชายคนหนึ่งอยู่ห่างจากหน้าผา แล้วตะโกนออกไปนะครับผม พบว่าเวลาผ่านไป4วินะ ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมา เมื่อ ขณะนั้นอุณหภูมิ อยู่ที่25 องศาชายคนนี้อยู่ห่างจาก หน้าผาที่เขาตะโกน เท่าไหร่นะครับผม โอเค คราวนี้เนี่ย เรื่องเสียงเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่พิเศษนะครับผม มันจะ ระยะทางหรือพวกเวลา ที่มีคำว่าสะท้อนเนี่ย มันจะคูณ2อย่างเช่นอันเนี้ย เขาตะโกนออกไปแล้วผ่านไป4วินะครับผม ผ่านไป4วิ ได้ยิน ตะโกนแล้วอีก4วิได้ยินแสดงว่า รอบแรกเนี่ย แค่ตะโกนไปแล้วกระทบผนังเนี่ยใช้เวลาแค่2วิใช่ไหมแล้วก็สะท้อนกลับอีก2วิถึงครบ4วิเนาะ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แต่ว่า สิ่งแรกเลย ที่เราเพิ่งร่ำเรียนกันมาเมื่อกี้ ก็คือถ้ามีอุณหภูมิใช่ไหม จัดก่อนเลย เอามาเข้าสูตรก่อนเลย มีข้อมูลเยอะก็อุ่นใจถูกไหมเพราะฉะนั้น v เท่ากับ 331บวก 0.6 คูณ t นะครับผม และ t เท่ากับ 25 องศา โอเค เพราะฉะนั้น เด็กๆก็เอา 25 องศามาแทนตัว t เนาะ อ้าว ได้เท่าไหร่เนี่ย ไหนเด็กๆลองทำดิ เด็กๆลองคิดเลขดิ สอนอีกสักหนึ่งข้อนะครับผม เด็กๆก็เอา 25 คูณ 6 ปกติเนาะ 6 5 30 6 2 12 เป็น 15 แต่ว่าไอ้เลขที่เราคูณมันใช้ 6 ไหม มันเป็น 0.6 เด็กๆต้องทำให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ 15 เพราะฉะนั้น 331 บวก 15 ก็จะได้ 346 เพราะฉะนั้นอันนี้คืออัตราเร็วเสียงณขณะนั้นนะครับผม คืออัตราเร็วเสียงเนี่ย เสียงมันวิ่งเท่าไหร่มันก็จะวิ่งเท่านั้นไปตลอดนะ ตลอดการคำนวณนะครับผม โอเคไหม ไม่ว่าขาไปขากลับนะครับผม คือตะโกนปุ๊บไม่ว่าใช้เวลาเริ่มออกจากปากเท่าไหร่อ่ะ ผ่านไปอีก10วิมันก็จะยังเคลื่อนที่เท่าเดิมเนาะ อันนี้เป็นความรู้เสริมนะครับผม คราวนี้ อยากรู้ว่าชายคนนี้อยู่ห่างจากหน้าผาเท่าไร เพราะฉะนั้นเราจะคิดแค่ขาไปขาเดียว ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคิดแค่รอบสีฟ้าก็พอเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คิดเฉพาะสีฟ้านะครับผม เพราะฉะนั้นคิดขาไปขาเดียว ก็คือใช้เวลาที่ t เท่ากับ 2 ถูกต้องไหม อันนี้ t ขาสะท้อน t ขากลับ เท่ากับ 2 วินาที อันนี้ t ขาไป 2 วินาที เพราะฉะนั้นเราจะใช้ t ขาไปอย่างเดียว หรือจะใช้ t ขากลับอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าใช้ขาไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะงงนะครับผม เพราะฉะนั้นจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t อยากรู้ s นะ อยากรู้ s เราก็ t หารอยู่ย้ายขึ้นไปกลายเป็นคูณ เพราะฉะนั้นก็จะได้สูตรนี้ถูกต้องไหม v คือความเร็วเสียง ก็ใส่ไปนะครับผม นี่เพิ่งได้มาเพิ่งได้มา ถูกต้องไหม แล้วก็นี่ไง เวลาเราใช้แค่รอบเดียวก็พอ อย่าไปใช้หลายรอบนะ โอเค เพราะฉะนั้น เด็กๆจับมันคูณแล้วก็จะได้692เพราะฉะนั้นชายคนนี้อยู่ห่างจากหน้าผาเท่ากับ692เมตรนั่นเองนะครับผม ง่ายๆเนาะ โอเค ต่อไปครับผม ก็ เดี๋ยวครูจะสอนแบบนี้เนาะคงไม่ได้แบบว่า พาวาดรูปแล้วก็พาทำโจทย์เนาะเพราะว่า มันน่าจะใช้เวลานานเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเด็กๆจะเบื่อซะก่อนแล้วก็คลิปมันก็จะยาวเกินไปอะเนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครูจะ พยายามอธิบายให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ ทักมาถามได้แล้วก็ มาถามที่โรงเรียนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับผม บอลลูนเนี่ยนะกำลังลอยขึ้นด้วย ความเร็วคงที่ ถ้ามีคำว่าความเร็วคงที่นะ จะใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t แต่ว่าถ้าเคลื่อนที่ โดยมีความเร่งความเร่งคือ a ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเราจะใช้สูตรที่มันมี a ก็คือพวก5สูตรหากินจำได้ไหมs เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 a t กำลัง2เห็นป่ะว่าสูตรพวกนี้มันมีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องจำได้ไหมแต่ถ้าไม่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือความเร็ว คงที่เราจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวเสมอ ตลอดกาลนานเทินนะครับผมโอเคเนาะ โอเค เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่20 เมตรต่อวินาที ขณะนั้น สูงจากพื้นเป็นระยะหนึ่งนะครับผม โอเค ได้ทำการปล่อยคลื่น ลงมา มีความถี่ 1,000 เฮิรตซ์เนาะและได้รับสัญญาณสะท้อนกลับมาเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว 4 วินาทีขณะปล่อยบอลลูนสูงจากพื้นเท่าใด โอเค เมื่อความเร็วเสียงเท่ากับ 350 เมตร ต่อวินาที โอเค ไอความเร็วเสียงเนี่ยก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งไหน ความเร็วเสียงจะคงที่เสมอนะครับผม โอเค คราวนี้ สีมันอาจจะสับสนเนาะอันนี้มันเป็นสี ม่วงอันนี้เป็นสีชมพูนะครับผมโอเคนะ โอเคคราวนี้เราจะมาคิดอันแรกก่อนนะครับผม เราจะมาคิดเขาบอกว่าอยู่สูงจากพื้น ขณะนั้นอยู่สูงจากพื้นคิด สีม่วงก่อนนะครับขณะนั้นอยู่สูงจากพื้นมันคือนี่ อยู่สูงจากพื้นแล้วนะมันคือณตำแหน่งนี้นะครับผม มันคือตำแหน่งนี้เนาะ นี่มันคือตำแหน่งสีแดงแล้วเนาะ นี่ อ่ะโอเค แล้วณตำแหน่งเนี้ย เขาบอกว่ามีความเร็ว20โอเคไหม20นะครับผมเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นลอยขึ้นไป ผ่านไป4วิณตำแหน่งนี้ได้ยินเสียงสะท้อน กลับมานะครับผมโอเคนะ โอเคก็ เราจะมาคิดตอนแรกก่อน ตอนจังหวะนี้ก่อนนะครับผม โอเคนะ เพราะฉะนั้น คิดบอลลูน เมื่อเวลา คือเนี่ยเห็นปะจังหวะนี้ มาถึงนี้ เขาทำการหา s เท่ากับ 80 ก่อนโอเคไหม มันทำการ หาได้ดังนี้นะครับผมเราก็ นี่ คิดจากตำแหน่งเริ่มต้นไปหาตำแหน่งสุดท้ายก็คือมันใช้เวลา4วิถูกต้องไหม โอเคเนาะ คราวนี้ก็ หาระยะทาง ก่อนนะครับจาก v เท่ากับ s ส่วน t v เท่ากับ s ส่วน t เนาะ แล้วก็ หาระยะทางก่อนก็คือ ตบ t ขึ้นไป คูณกับ v ก็จะได้ s เท่ากับ vt ถูกต้องไหม v ณขณะนั้นน่ะ v ณขณะนั้นคือณขณะสีม่วงเนี่ยนะ เขาได้มาเท่าไหร่เขาให้มา20ถูกต้องไหมครับ20เนาะ แล้วเวลา ที่คิดไปถึงเนี่ย มันคือ4วิถูกต้องไหม4วินะ ก็โจทย์มันก็บอกทุกอย่างแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นณตำแหน่งจากจุดเริ่มต้น ไปตรงเนี้ยคือ ใช้ เราได้ระยะทางเท่ากับ80นะครับผมโอเคไหม แต่โจทย์ไม่ได้ถามตรงนี้ บางครั้งโจทย์ก็ถามตรงนี้เนาะก็บอกวิธีคิดไปแล้วกัน โจทย์ถามตรงนี้ครับผม โจทย์ถามตรงนี้ ว่า ไอ้ตรงสีชมพูเนี่ย มันสูงเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็ มันเป็นอย่างนี้นะครับผม คิดการเดินทางของเสียงทั้งหมดนะครับผม ดูนะเด็กๆดู คราวนี้เราจะคิดสีเขียวแล้วเนาะ การที่จะหาตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องคือตอนแรกเราคิดตรงนี้มาตรงนี้ มันได้การเคลื่อนที่ของบอลลูนถูกต้องไหม แต่มันไม่สามารถ ตอบสิ่งที่โจทย์ถามได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องไปหาการเดินทางของเสียงอีกรอบหนึ่ง พูดอย่างนี้มันจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเสียงเนี่ยนะมันคือ จากนี่ มานี่แล้วมันก็ จากนี่มานี่ถูกต้องไหมแล้วมันก็สะท้อนมา ถูกต้องไหมครับ โอเคเนาะ เขาบอกว่าการเดินทางของเสียงเนี่ยนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด4วินาทีมันคือตรงไหนบ้างไง สมมติให้ตรงนี้เป็นการเคลื่อนที่ที่1ถูกต้องไหม มันคือเป็น h แล้วก็มาถึงตรงนี้อีก จากนี่มานี่ h เพราะฉะนั้นขาขึ้นจากนี่มานี่ก็ h ถูกต้องไหมครับแล้วก็จากนี่ มานี่ เรารู้แล้วนี่ว่ามันคือเท่าไหร่80ถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นมันคือ h บวก h บวก80นี่ไง โอเคไหม แล้วการเดินทางของเสียงณตำแหน่งเนี้ย มันก็คือ4วิเพราะว่าโจทย์บอกมาถูกต้องไหม ไอ้นี้ก็4เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะโอเค มันก็จะยากๆหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้น คิดการเดินทางของเสียงทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ส่วนต่างณตรงนี้เราก็จะเป็นคำตอบ ของคำถามนั่นเองไอ้ยะ โอเคเพราะฉะนั้น จาก v เท่ากับ s ส่วน t อยากได้ s ระยะทางนะครับ ก็จะเป็น s เท่ากับ vt แล้ว s ระยะทางของเสียงที่มันเดินทางทั้งหมดมี h ตรงนี้ h ตรงนี้ที่1ที่มันลงมานะ แล้วก็ขาขึ้น h ตรงนี้อีก h 1เพราะฉะนั้นมันคือ 1h บวก 1h แล้วก็ณตำแหน่งตรงนี้ขึ้นไปอีก ก็อีก80เพราะว่ามันจะเท่ากันกับตรงนี้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก็บวก80นั่นเองนะครับผม แล้วก็ v คราวนี้ เราคิดการเดินทางของเสียงแล้วเนาะข้อแรกเราคิดการเดินความเร็วของบอลลูนข้อนี้เราคิดความเร็วของเสียงซึ่งเขาก็ให้มา350ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแทนค่าให้ถูกเนาะ เวลาที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ เลข4ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็เอา4ไปคูณ350ได้ 1,400 1 h บวก 1 h ได้ 2 h แล้วก็บวก 80โอเค บวก 80 ย้ายมากลายเป็นลบ 80 เพราะฉะนั้น 1,400 ลบ 80 เหลือ 1,320 นะครับผม คราวนี้ มันก็จะเหลือ 2h ถูกต้องไหม 2 คูณอยู่ย้ายมากลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ h ตัวเดียว แล้วเด็กๆก็ เอา 1,320 ไปหารด้วย 2 ก็จะได้คำตอบว่า h ที่เราตั้งไว้เนี่ยหรือ s เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ อะไรนะ เท่าไหร่เนี่ย660 นั่นเองนะครับผม โอเค ข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อที่แบบว่า เกือบก็น่าจะยากที่สุดแล้วนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยก็แบบว่าเคยผ่านตาอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครูก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะ โอเคครับ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ